นะครับ market structure คือการหาเรามองหาที่ที่มันมีนัยยะอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เอาเริ่มเลยนะ ตอนนี้ถ้าเกิดหาใน day อ่าดูในกราฟ day ก่อนก็ได้ ถ้าเราหาใน day เราก็ต้องหาที่ที่เป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ มันมีแรงซื้อกลับเข้าไปสวนเข้าไปตลอดเลย อย่างนี้ บ่อยๆ ระดับอย่างนี้ บ่อยๆ เห็นไหม คราวนี้ก็หาระดับเพื่อมาวางแนวของมัน เห็นไหม หาระดับอีกเพื่อมาวางแนวของมัน อย่างนี้นะครับ พอได้แล้ว มันก็จะได้จุดที่จะเป็นแนวที่เราจะเข้าไปซื้อนะครับ เข้ามาเล่นใน time frame เล็กลงก็ได้นะครับ แบบนี้เขาใช้กันเนาะ ถ้าเกิดใช้ time frame ใหญ่เราก็ต้องรอใช่ไหม แต่คราวนี้จะสอนก็คือมาเล่น time frame เล็กเลยก็ได้ ลองดูนะ มาเก็ตดูปุ๊บ เริ่มแรกหาก่อนว่าเป็นยังไงตลาดเป็นเทรนขาขึ้นเนาะนะครับ เรารู้ละปัจจุบันเห็นเทรนขาขึ้น อันนี้ เอ็ม หนึ่ง เนาะนะครับ เสร็จปุ๊บ หา market structure ตรงนี้นะใช่ ตรงนี้นะ เห็นไหม ตรงนี้เนาะ สังเกตนะ นะครับ เราก็จะเห็นจุดตรงนี้ เนี่ยกราฟกำลังวิ่งอยู่เลย เราก็จะเห็น นี่ตรงไหนอีก ตรงนี้นะ ยาวมาเลย เห็นไหมครับ เราก็จะเห็นบางสิ่งบางอย่าง มันก็คือ มันก็คือการตั้งคำถามแหละว่า ทำไมราคาถึงตรงแถวเนี้ย มันถึงมีแรงซื้อแรงขายเข้ามาตก หรือเข้ามาทำอะไรสักอย่างกับราคา ใช่ไหมครับ เราก็ต้องลองดูปุ๊บ อ่า คราวนี้ ขยายเข้ามาดูเราเห็นตรงไหนอีกไหม ตรงเนี้ยมีน่าจะมีคำถามไหมว่า ตรงเนี้ยทำไมถึง มีราคาเห็นไหมขึ้นมาตรงแถวนี้มันก็จะมีแรงตบลงมา เราก็ต้องรอนะครับ รอดู trend line ยืนตรงเนี้ยยืนยัน ต้องดูอะไรครับดูนี่ก่อนนะ เนี่ย ส่ง higher low ไม่ดูนะถูกเปล่าเรียก higher low ป่ะ จำไม่ได้แล้วไม่ได้พูดนานไม่ได้สอนนาน นี่นะครับ โดมันยกเนาะ บ่งบอกปะ เห็นไหม ยกยังยกอยู่เนาะ ยืนยันว่ายังเป็นตัวที่บอกว่า ราคาเนี่ย มัน ยกตัว ทำให้ทำให้ตัวเองดูก็ได้นะ เพื่อเตือนตัวเองให้ดูตั้งตั้งสติตัวเองอ่ะให้เห็นให้เห็นว่า เราคิดอะไรอ่ะ แล้วมันเป็นแล้วมันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม อย่างนี้ใช่ป่ะ เนี่ยโดนละลดลงมาละเทสไม่ผ่านแล้วก็บาย ใช่ป่ะ บายแล้วอยู่ตรงไหนเป้าอยู่ไหนก็อยู่ตรงนี้ นี่เห็นไหม stop loss ล่ะก็อยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ คราวนี้ก็รอดูว่าราคามันไปถึงเป้าที่เราตั้งเอาไว้ไหม เนี่ยเป็นการหา หา market structure ไม่อยากจะพูดภาษาอังกฤษเยอะเอาเป็นพูดว่าหาจุดที่มันมีนัยยะในการเข้าซื้อขายนะครับ เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย ตรงแถวเนี้ยกับแถวเนี้ยลงมาก็มีแรง แต่อย่างนี้มันยืนยันอะไรมากไม่ค่อยได้เนาะถ้าเป็นไปได้ก็มาดูแถวเนี้ยอย่างเงี้ย ที่มันมีแรงซื้อเข้าจริงๆดีกว่าอย่างนี้มันยังมันโดน โดนตบแรงขายตบลงมาทะลุได้ไง อย่างเงี้ย แต่เราเห็นเราดูตรงเนี้ยดูปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าเอ้ยมันมี มีมีอะไรบางอย่างก็คือเหมือนกับว่าเราเล่นอยู่ในกรอบนี้เนาะ แต่แรกเป็นกรอบอย่างนี้ อย่างนี้ เป็นกรอบอย่างนี้ เราจะทำคลิปสั้นๆนะเนี่ยจะสั้นไหมเนี่ย อย่างเงี้ย เป็นกรอบเป็นกรอบให้เราอย่างนี้แล้วใช่ป่ะ เป็นกรอบให้เราอย่างนี้ปุ๊บเมื่อก่อนมันวิ่งอยู่ในกรอบเล็กๆเนี่ยกรอบเนี้ย เห็นไหม เนี่ยกรอบนี้ ลบออกก่อนเนาะ ลบลูกศรออกก่อนนะครับจะได้เห็นภาพเพราะอธิบายไปแล้ว ทีละขั้นเลย เนี่ยเห็นไหม ตอนแรกมันเล่นอยู่ในกรอบนี้เนาะอย่างกรอบมันกรอบอย่างนี้ตรงนี้ พอเป็นกรอบอย่างนี้เสร็จปุ๊บมันทะลุขึ้นไป มันทะลุขึ้นไปแล้วมันก็ลงมา test เนาะลงมา test กรอบเดิม test กรอบเดิมแล้วมันไม่ลงต่อ แล้ว ราคาก็ ยืนยันอย่างนี้ ใช่ไหม ราคายืนยันอย่างนี้ เราก็มองหาแค่ว่าเป้าแล้วเราจะควรจะไปหามีตรงไหนก็เรามองแถวนี้ เผื่อมาไหนก็ได้เผื่อไม่ถึงอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ ไม่ต้องใช้ indicator ก็ได้แบบนี้ หรือจะ insert indicator ใช้ตัว Ichimoku ก็ได้แต่ Ichimoku นี่ ก็จะดูวุ่นวายนิดนึงเห็นไหม ใส่ Ichimoku Ichimoku ก็บอกยืนยันเหมือนกันนะครับยืนยันว่า ขึ้นนะครับเป็นเทรนด์ฝั่งขาขึ้น เนาะ span ก็ยืนยันขึ้น นะครับ baseline อยู่แถวนี้ baseline นะครับ baseline ก็ยืนยันแรงซื้อยืนยัน มีแนวรับแล้วก็ เอาลงมาแนวรับเราแนวรับลงมาหน่อย นี่ขยับผมดูตรงนี้เนาะ ดูตรงแถวนี้ เผื่อหน่อยเผื่อสเปซเนาะ วางอย่างเงี้ย ก็รอดูเขาขึ้นไป ถ้าเกิดตรงเนี้ยมันมันมันมีเอ่อ เมื่อกี้นี้ตีเส้นไว้อยู่นะ เดี๋ยวนะ เอาออกก่อนเอา เดี๋ยวจะจะงงไง ปิดก่อนนะ เห็นไหม มีตรงเนี้ยที่เราตีเส้นเอาไว้เมื่อกี้นี้เนาะ สองสองตรงนี้ปุ๊บเห็นไหม ที่เราทำกันไว้อะตอนแรก เราทำกันไว้ตอนแรกปุ๊บพอมันเข้ามาจิ้มมันก็มีปฏิกิริยาในการเกิด เนี่ย อ่า เห็นไหมครับจิ้มเข้ามาก็ โดนตบลงไป แล้วก็รอดูก่อนว่า มีตัวไหนที่ มันจะมีแรงซื้อดันเข้าไปหรือเปล่า เนาะ หรือมันจะย่อลงมาลึกๆถ้าย่อลงมาลึกก็เนี่ยแถวเนี้ยเป็นไปได้เพราะอะไรเพราะมันพอมันมัน มันมีเหตุอ่ะ ก็คือเข้ามาก็โดนซื้อเข้าไป ย่อลงมาตรงโซนนี้ก็มีแรงซื้อเข้าไป นะครับ อาจจะลงมา test มา test ว่ารับไหวไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็รอดูขึ้นไป แค่นั้นเอง นี่คือการมองดูเทรนด์แบบหนึ่ง เนาะ ต้อง ต้องรอให้มัน ที พี เลยไหมเนี่ย ไม่ต้องก็ได้มั้ง เนาะ เนี่ยเห็นป่ะพอมันเข้ามาในโซนก็จะโดนมีแรง ตบลงมา ถ้าเกิดอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งเซลล์เนาะก็ทำได้นะ ทำได้คล้ายกันวิธีนี้แหละ แต่คราวนี้ดูโซนนะครับ โซน
กินอยู่เป็นบ่
กินอยู่ครับ ดูโซนเนาะ พี่แม่บ้านมาถาม ทานข้าวนะครับ เนี่ยฟอร์มมันเป็นอย่างนี้อยู่เนาะ ตึ๊บ ตึ๊บ แล้วก็ เนี่ย feel ประมาณเนี้ย เฮ้ยผิด จะใช่อย่างเงี้ย ก็เป็นอะไร ก็เป็นแรลลี่อ่ะเขียน ถ้าถ้าสไตล์ของ ของคนที่เขาเล่น supply demand นะครับแรลลี่เนาะ แล้วก็ base เขียนเป็นคำเลยก็ได้อ่ะ base แล้วก็ rally เขียนเป็น R แล้วกันนะครับเมื่อกี้เขียน R ขี้เกียจไปแก้ เนาะ rally base rally ก็ rally base ก็มองว่า rally ต่อนะครับ ก็ประมาณอย่างนี้ก็เป็นฟอร์มของมันแต่เราจะหา ตัวไหนที่เป็นแนวรับแนวต้านที่มีนัยยะนะครับ ค่อนข้างที่จะใช้งานได้ดีนะตัวนี้ อันนี้ ลองเอาไปใช้ดูแล้วก็ลองไปฝึกใช้หาตัวนี้นะครับ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับว่า ชอบไหมหรือไม่ชอบอะไรตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเผื่อ จะได้ไปปรับปรุงนะครับ กันแล้ว อ่าทำให้แค่ดูแค่นี้ก็พอแล้วเนาะ สรุปออเดอร์นี้ผมปลอดภัยแล้วเนาะ ไม่ต้องห่วงขาดทุนแค่นี้เองนะครับ วิธีการง่ายๆ ลองไปใช้ดูนะครับ